สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับผมดำเนินรายการโดยโจคือเก่าเลยครับ นี่เมนูข้าวแลงครับนำเสนอครับ นี่เลยครับอันดับแรกครับผม
มาไหมลูก
อ่อมนก
เอามานก
อ่อมนกตูมครับไปไต่ไอ้บนไปไต่ไปดักมากครับไปห่างมากกันแล้วก็
ตูม
ป่น
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกจ้า
ปลาดุกครับผมปลาดุกก็ไป
น้ำพริกปลาดุก
ได้ปลาหลงมาแล้วครับ แล้วก็นี่ก็
ปิ้งไก่เจ๊อ้อย
ปิ้งไก่ของเจไว้โอ้บ่ใส่เข้าไปประกาศไหนเลยบ่ แล้วนี่ก็อ่อมนกคือกันแหละครับแยกสองซ้ำ
ผักดอง
แล้วก็ผักดองอีแม่คั่นเมื่อวานนะครับ
ผักบัวผักบุ้ง
ลวกผักบุ้งครับผักบุ้งยืนน้ำ
ผักบุ้งหน้า
ครับผักบุ้งหน้าแล้วก็
มาเด้อมากินข้าวกับยายสินกินแซ่บได้ค่ะเด้
มะเขือ โอ้มันนี้ยายสินฝ่าวครับจะได้ตั้งกล้องแล้วอยู่
อ
<laughs> ใส่ก่อนเลยเอาครับผมมา
มาเลยจ้ะมากินข้าวกับเจ๊ชม
กินข้าวนำกัน ไปจัดไปเอา ของง่ายๆครับกินง่ายๆมื้อนี้
มา
บ่มีตลาด ผลไม้บ่มีกินมื้อนี้ผู้ใดที่เคยกินผลไม้นี่ช่วยบ่ได้เด้อ
ไม่ได้จ่ายกินข้าว
ครับครับผม
เดี๋ยวเห็นดอกกล้วยเห็นก็ไหม
บ่ นี่แต่บะม่วงส่วนนะ นี่ครับป่นปลาดุกครับกินกับส้มผักอีเมีย ขันเมื่อวานนี่แซ่บอีหลี
ใส่ทอดไก่เยอะ
เลือกว่าเอาไป
อาจารย์ เออมาลอง
มันมันเนาะ ปลาดุกมันอยู่
มาขึ้นมางานนี้
นั่นน่ะ
ปลาดุกหน้าปลาดุกมันหมื่น
นก คือไปหายากครับแก
บ่หมื่นมันถึงไม่ได้กิน
รับตอนได้บ่ แถวบ่ดีนี่กินบ่ได้เลย
กินได้ยังกินน้ำมัน
ผมอำลำดีครับ
ได้นั่นแหละ
ก็อย่าง
เราดิน
ไป
ไปเดี๋ยวดีไปเอาอย่างวะ เราดินไปอย่าง
อันใบสวยๆที่มันเกิดน้ำแหม่ ใบ ใบอย่างวะ ใบอย่างเนาะ ยังใบผักกระเดานี่แหละว่าแต่ว่ามันใบหน่อยก็ผักกระเดาอีก
อ๋อ ผมคือกัน
มันขมขมนั่นน่ะถ้าบ่มีอันเขาก็ใส่ใบนั่นน่ะมีอัน
อ๋อ แต่ผมเดี๋ยวนำเสนอให้เบิ่งเด้อ
บ่มีผักแกงขมก็ใส่นี่ล่ะ
ใบกระเดาดินเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งแต่ว่ามันขมอยู่
มันเป็นยาตัวเขามาต้มกิน
อืม
บอก
นี่เด็ก
แม่บอกร่างกับพาย้อนยานี่ตัวต้มกินเศร้าไป
ได้หยัง
อันนี้เศร้าไม่ได้ไป ประเทศอื่นนี่
อ๋อ
มันโรคอีหยัง
บางทีก็เกี่ยวอันนั้นไว้ใจใบมันใหญ่ๆนี่
อันนี้เราอยู่หนา
นี่ก็ไว้ใจใบ
นี่จะคนแรงบ่เร็ว
อืม
ถ้ามันลาไปนี่ถ้าเห็นนกหลุดแล่นลูไปเอาแล้วล่ะ
หัวก็ดี
เก่ง
บ่หูแล้วหบ่หูตาหวาน
ใหญ่ตัวมัน
ไม่บอกเจ้ามาขามันบ่ดีเอง
เนาะ
ขามัดดีอยู่ปีกไม่ได้มัด
เออพ่อตัวนั้นปีกว่าได้มัดแล้วมันบินบ่ได้
ยังไงมันจะบินไปได้มันขามัน
มันก็ บินออกตรงไหนเนาะ
ปีกมันไม่ได้ ถอนขนออกเนาะ เกี่ยวอย่างกับขา
ผีมันขัดกันที่ยังขัดกันเนี่ยมัน
มาล้างพัดปีกไว้นะ
แต่ปัญหาคือมันไปแล้วมันก็ต้องตายไง
ได้แล้ว ขามันเงียบไหมเนาะ
ผู้ใดมันสิได้
มันพูดนะ
เป็นว่าจะได้นอกของการนกหลุดมือก็
มาพร้อมเลย
นี่แหละ แซ่บบ่
นี่ค่ะ
หน้าบ้านอันใดผม
ปล่อยนก
ไม่ผม
บ่ แต่ยังว่าน้ำผ่านแล้ว เดี๋ยวชิมมันไหมก่อน
นี่แม่ลองลุก คือกินผม
มันใส่คมหมดแข็งหรือเปล่าวะ
ผมมันแห้งเลยนะ
แก่งมันผม
น้ำน้ำ
ไอ้ตัว น้ำตัวยัง
เอาแล้วจะใช้ผู้จักมาให้
คือมากินอันนี้ กับคนแอน
มันขึ้นมาไงเนี่ย
แกกินแกงไทย
โอ้ได้ตับนกโอ้โชคดีเถอะวะ โอ้ได้หัวใจนกโอ้โชคดีเถอะวะ
ไม่อยากกิน
ใหญ่
อยากกินว่าเป็นดอกได้หน่อยมันสิมึน
โอ้ ถ้าอยากกินหัวใจกันมันยังมึนอยู่
โอ้ยบ่มึนบ่มึนยังไงเอาขนาดบ่มึนได้นี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเหรอ
เป็นเรียใจแต่ว่า บ่มึนเลย
ลูกไข่บ่มึนเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนาะ
อืม
หัวซ้าย
มันไม่ดอกลูกกับแม่เดียวนานๆเนาะ
เรียนลูกเสืออย่างดี ไข่หลังมัน
ไข่หลัง
กินเป็นบ่ ได้เห็นบ่
เอายากกินนั่นน่ะ
เอา
มันถึงว่าแรงอยู่
เอาให้อีทม มาไข่มาทะลักมันไข่หลัง
ไข่นิ่มๆ
กินดี
เอาหรือว่าจะกินไข่นกนี่ไข่นกก็มีที่
ไหน ถ้าคุณได้มาไข่นกไปว่าอย่าง
เนี่ย
แข้ง
เออ สลัดเหรอ
น้ำมันมาจะหลังงู
เบิร์ด ตอนนี้นับแปดชั่วโมงเลย
มายังดีกว่าจะได้เลยของอ่ะ
ดีครับเนาะ
ป้าเขามาเรามานั่งนี่
น่า
กินเลย กินแล้วอ่ะฮะ โอ้ยปั่นกินเจ็ดมีแล้วที่ตกกอดกันมัน หมูกิน
กินมันเหมือนกับอิ่มแล้วแต่ว่าอ่อมนกเนี่ยแซ่บเลย
ฮะ
อ่อมนกแซ่บอยู่
บ่แซ่บ
ก็เหมือนปลาไปเนี่ย ปลาไม่ถูกไปไหมว่านะไม่อยากเก่าผมพัก
ตัวปลาบัวแซ่บแบบ
ไม่มาไม่ถูก
คนกินหมดปั่น
พอเห็นหน้าลูก เราไม่มากินเนี่ย
มาเป็นของคนนี้ตกคำ ประจำ
แม่หลายังไงแม่ขอยังไงเนาะลูกมาก็จัดอยู่แล้วเนาะ
ตอนรู้อะไรกับพวกเมียนแหละ ย่างปูนาย่างปูจะสีลูกเออ
มันนั่นที่ลุงมักมาเนี่ย แต่กินบ่อย
มาแล้ว
ปากก็ได้ได้ของโลกเครียดโอ้ยเนาะ เอาเลยเนาะ อร่อย
ออกสองคนแม่กินข้าวมันติด สองคนกินข้าวมันติดครับ นี่แม่สองคนกิน
ไหน
เอาลงแสบเลยมัน
แซ่บแซ่บ
เอาชีวภาพเป็นกินเด้อบันนี้พี่น้อง
เบ้อ
นี่เนี่ยเขาจ้าง
พระเจ้าก็มี
อันตรายเลยวะ
พี่น้องไล่เอาเขามาให้เด้อ
ว่าก็บอกเป็นตาเรียกตัวแต่เกสง
เอาเขาอยู่ในมือเจ้าของแท้ๆยังไปปั่นอีกอ่ะ
หลาโม
เมื่อได้งูประสาทร้อนไปแล้ว
กินเหล่าหลายกันล่ะ เอามา ทำของเขาเจ้าเลย มันจะเลี้ยงยากเลยทีนี้ กินเขาเก่งแต่ละคน
เออ น่ะกินมื้อละสองเที่ยงก็ได้
เลี้ยงแต่ละมันไว้ว่าเปียงเขา
ไหนดิหาตัวนก อยู่นี่นกเขาบ่ได้มาบ่เข้าเลย บินข้าม หุ่นนกไปซื่อเลย
มันอะไรเนี่ยมันแข็งแล้วมั้ง
โอ้โหบ้าง
อืม ถือดูอ่ะ ต้องควรดูเงินจานเนาะ
แล้วเมื่อถึงกัน เอากินยังไม่ได้เบิดอยู่
เล่นหลาย
ใหญ่แข็งแรงคือเป็นแต่ว่าไทย อะไรก็ใหญ่ใจแข็งแรงว่า
กินก่อนมันจะอ้วนเนาะมันนั่งทำมา กินได้หลายครั้งมัน
โตโต
อ้วนไหมอ้วนก็ลูกชาย
อืม
หูแล้วให้สูงกว่า
โตได้หก เนาะคือค่อยไหวว่าเอา
ลาบ่ฮู้ว่าตัวใด60เท่าใดแต่หมู่ลาได้75
75
เอาอันไม่ได้
นะ
แต่ว่าเมียบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะมาอย่างตรงใต้เนี่ย บุดดุนฟังจริงเลย
เอามารุดออกจังว่า
ก็ผมหวานอยู่นะ
เอา ท่านประเทศโอ้ยเศร้าหรอปันมันเล่น6:20
เป็นหยัง
มันเป็นแพง
ผู้หลงผู้มวย
เรื่องส้มเลยแม่ โอ้ยเศร้าแล้วเล่นจบแล้ว
โอ้ยสิ
เรื่องพัดมันเล่นจะเล่นนะ อิ่มแล้ว
ไม่อิ่มหรอแม่
อิ่มแล้ว
อืม
ลดหุ่นมันลดน้ำหนัก
ก็ลำหนักว่าสั่น
ทำแล้ววันเดี๋ยวใส่ชุดดีว่า <laughs> ยืนดูจำสาวว่าอะไร
อิ่มแล้ว
โอ้ เอา
ยืมมือก่อน
ตอบเอาเลย
ห้องไงอุ่นๆนั่นนี่
โอ้ อยากจะอิ่มกันแต่ว่า
บอกซื้อหาอันของเทียบก็เห็นมัน อะไรเนาะอะไรของฟรีเนาะ
เห็นบ่มัน
เดี๋ยวเราผมของเทียบนี่ หวานเป็นอะไรของอะไรที่ขึ้นของเทียบ เนาะ
อะไร
เอาบอกแฟนคลับเราบอก
เอา
เอาดิ
ไม่บอกทุกมือเว้ย
ประสาทว่าทำงานเนาะ
บอกได้ไหม เออ อีพ่อร่อยปีคือว่าปี อีพ่อร่อยอีพ่อร่อยหมดละ
เอาแล้วสิพี่กล้องแล้ว
เอามาโจ
คุยบ้านบ่ว่า คุยบ้าน
บอ
แม่
แค่ไปสนใจเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นนึกก่อนเพิ่นจะเว้าอีหยัง
ยายกินแซ่บอิ่มหมดแล้วจ้า
มันฟัง
ยายสิน กินแซบอิ่มแล้วด้วยจ้าเด้อ
<laughs> ส่งภาพเอา <laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอบคุณไอโจชาแนลแล้วก็ดีใจหลายครับที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กัน ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบสำนี้ละ
ติดตามหลายนะจ้า
ครับผมขอบคุณมากๆครับ